Birthday, happy birthday, happy birthday to you.
ขอบคุณค่ะ อุ้ยขอบคุณค่ะ
อธิษฐานละคะ
อธิษฐานแล้วอธิษฐานกันแล้วสวยและรวยมาก ขอบคุณค่ะ เค้กก้อนแรกของปีนี้เลยนะคะ
ค่ะ
มาแล้วของขวัญนะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ แต่ว่าอันนี้ของน้องแอมห่อเองนะ
แอมต่างหาก
ตื่นเต้นจังเลยโอ้โหตื่นเต้นจังเลยมีอีกหนึ่งกล่องโอ้ยมีโคอาล่ามาด้วย
อันนั้นเป็นหอของเฟิร์น
มีนี่ด้วย
เสียงสูงสองผม
เออ
มาไม่แช็คไม่นั่งไงมาไม่แช็คไง
ไฟแช็กไฟ
ฝามัน
เป็นของที่ป้าอยากได้มากป้า
เอ๊ะมันคืออะไรนะ
ของที่ป้าอยากได้ขนาดขนาดเลย
มันคือ
ไม่ใช่กัน
อันเดียว
ดินสอสี
นี่ดินสอสี
ว่ามันเป็นกล่องดินสอหรือเปล่าอ้าว
แน่นอน
โอ้
ก็
รุ่นอย่างดีเลยนะเนี่ย
ข้างในไม่ใช่
ข้างในไม่ใช่
มากแล้วด้วย
ด้วยนะ
โอ้ย
เดี๋ยวเข้าแรงด้วยกันไม่ได้
วันนี้เราจะต้องลอง
490 บาท ต้องลองวันนี้
วันนี้ต้องลองเลย เดี๋ยววันนี้ต้องลองเลยนะ เป็นบลูทูธด้วย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ จะได้อะ
พูด พูด
ไอ้ตัวนี้
เป็นยังไง
อ๋อ มันจะก้มเองอีหล่ะ
เอ๊ะมาแจ
ได้เนาะเหมือนกับไฟฟ้าเอาต้อง
แต่ต่อบลูทูธกับอันนี้ นี่เรา
ไม่ใช่เขาถอดออกมาเขามีได้
รีโมทมันอยู่นี่ไง
แล้วเราก็ถือไว้ข้างหลังอย่างนี้ได้
โอ้อลังการ
แล้วก็แก๊สแก๊ส
เข้าซูมออกซูมเข้าซูมออกแบบเล่นกันวันเข่ากูว่าละ
พี่ นี่ตัวนี่นะพี่ร้อนมากเลยแดดก็ไม่ใช่